สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้จะมาสอนวิธีการใช้ loop เพื่อดึงค่าออกมาจาก array นะครับ ในเลคเชอร์ที่แล้ว เราได้เรียนรู้การดึงค่าออกมาทีละตัวนะครับ ซึ่งในการทำงานจริง ๆ มันไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าถ้า array เรามีสมาชิกหลาย ๆ ตัว เราก็ต้องเขียนโค้ดแบบยาวมากนะครับ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นจะต้องใช้ loop เข้ามาช่วยนะครับ อันดับแรกนี่ให้เราสร้าง array ขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับ ผมจะสร้าง array ชนิด string นะครับ dim prolang นะครับชื่อ array as string เท่ากับ new string ครับ จากนั้นก็กำหนดค่าให้กับ array ทันทีเลยนะครับ ใช้วงเล็บแบบนี้นะครับปีกา ผมจะกำหนดค่าสมาชิกเป็นภาษาในการเขียนโปรแกรมนะครับ พวก C นะครับ C บวกบวกประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ for ในการดึงค่าออกมานะครับ for n as integer นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ เนื่องจากว่าลำดับของ array นั้นเริ่มที่ 0 นะครับ to นะครับ prolang dot length length property นั้นจะคืนค่าจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเราต้องลบออก 1 นะครับ เพื่อให้ลำดับมันตรงกันนะครับ จากนั้นก็แสดงค่าออกมานะครับ ให้เราลองกดรันดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งลำดับ index ก็จะเริ่มจาก 0 ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นค่าเริ่มต้นที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นการใช้ for loop นะครับจากนั้นผมจะยกตัวอย่างการใช้ for each loop ดูบ้างนะครับ อันดับแรกให้เราประกาศตัวแปร index ขึ้นมานะครับ ผมตั้งชื่อว่า idx จากนั้นใช้ for each loop นะครับ enter นะครับ จากนั้นก็แสดงค่าออกมาเลยครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ นะครับ จากนั้นให้เราทำการเพิ่มค่า index ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตอนนี้อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ idx บวกนะครับเท่ากับ 1 เป็นการเพิ่มค่านะครับ หรือที่เรียกว่าเป็นการ increment นะครับ ตรงนี้ผมจะขึ้นบรรทัดใหม่ครับ จากนั้นเราลองรันดูนะครับ start นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าผลลัพธ์จากการใช้ for กับ for each loop เนี่ยก็ออกมาเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการนะครับ ให้ค่า index มันเริ่มจาก 1 ตรงนี้นะครับ เป็นการแสดงผลให้ดูแบบเข้าใจมากกว่า 0 นะครับ ก็ย้ายโค้ดจากด้านล่างนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นลองรันดูนะครับ start เลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ element ก็จะเริ่มจาก 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ในขณะที่ for loop ข้างบนนี้จะเริ่มจาก 0 นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่ที่เราเขียนโค้ดนะครับ ครับก็ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ